วันนี้เราจะไปพัทยา สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีกับรายการพ่อเอื้อใจกล้าอีกหนึ่งครั้งนะครับ วันนี้ก็นี่เพิ่งตื่นนอนเลยหน้าขาววอกเลยนะ วันนี้นะครับเราจะไปพัทยากันไปทำอะไรนะครับ ไปสวีท เราจะไปสวีทกันครับทุกคน ครั้งนี้เป็น ครั้งแรกในรอบประมาณเกือบ 9 ปีอะที่เราจะได้ไปเที่ยวด้วยกัน 2 คนนะครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวพัทยาไปออกไปสวีทกันกับเอ็มนะครับ ไป2ต่อ2เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันว่า วันนี้ในการสวีทของเราอะจะหวานขนาดไหนหรือจะตีขนาดไหนนะครับ ไปดูกันว่า ในรอบ 8 ปี พบกับคำว่าสวีทครั้งแรกครับผม ไปกันเลยครับ พัทยาครับ ถึงห้องพักของเราแล้วครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นสนามหญ้าไว้เตะบอลได้
เลิศไหม เห็นไหมล่ะ
แล้วมีสระว่ายน้ำด้วย เออ
ว้าว
อ่ะ ว้าว
แล้วเวลานอนเราก็เปิด มันก็ไม่แบบมาอันน้ำ
ดูดิดูดิดูดิ อันไหน เอ้า
มาล้างจาน
<laughs> นี่เราไม่ทันอาบน้ำแล้วก็พุ่งลงไปเออเราพุ่งไม่ได้เออเปิดได้ เปิดแล้วก็ลงน้ำได้เลย แล้วนี่มีอ่างด้วย
นี่ไงไอแคนนะไอแคนแบบว่าลง and ลง and ลง
<laughs> ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3 โมงจะครึ่งแล้วนะครับ คุณเอ็มเขากำลังจะ ลองชุดว่ายน้ำ ตอนนี้เราจะไปไหนกัน
ตอนนี้เรากำลังจะมาเล่นเจ็ตสกีค่ะ
ตอนแรกว่าไง
ตอนแรกไม่ได้
ตอนแรกอะเจ็ตสกีไม่ว่านะครับแล้วก็ลงทางแบบโรงแรมอะเขาแบบพยายามจัดหามาให้เราถือว่าเขาบริการดีมากอันนี้คืออะไรอะ อันนี้คือ
กางเกงเป็นแบบชุดว่ายน้
มึงแล้วไข่เคยที่เขามีอันนี้ด้วยนะ
ำมิกกี้เมาส์
ที่เขาแบบว่า
เอาไว้
ไว้แบบ
หมอนรองมิกกี้เมาส์
แต่ว่ามึงไม่พอแน่ ชุดที่จะไปเล่นเจ็ตสกีเนี่ยชุดไหน
คิดว่า
อ่ะ
โอ๊ย
ชุดไหน เอ็มอย่าโปมากคนอื่นจะเห็นไข่มึง
มิกกี้เมาส์
มิกกี้เมาส์อะ
สวยไหมวันนี้
มันเอื้อว่ามันตลกหมดเลยเอาจริง
ไม่ตลก
ตลกนี่ตลกมึงมีผ้าคลุมอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เป็นปริ้ว
มันเป็นตุ๊ดไปเอ็ม เฮ้ย จะแต่งไหมได้แต่งไหมอ้าวป่ะ
แล้วพรุ่งนี้
ว่าเจตสกีอะควรอะไรที่มันแบบว่าธรรมะทแมนเพราะมันจะเห็นช่วงนี้ไงเข้าใจไหม
ไม่มีชุดธรรมะทแมงเลยออกหมดทุกตัว
งั้นก็ใส่เกงยีน รอดูแล้วกันเดี๋ยวรอดูว่าใส่ชุดไหนแล้วกัน อ่ะเร็วๆเขาจะมาแล้ว ตอนนี้เราก็กำลังจะมาเล่นเจ็ตสกีแล้วนะครับคุณนายเอ็มเอาจนได้นะครับตอนนี้ ไป เดี๋ยวเขาดูว่าจะเล่นได้ไหมเคยเล่นรอบหนึ่งแล้วตอนอยู่เมืองกาญนะครับแต่ตอนนี้จะมาเล่น ว้าว ไปดูกัน เอาละ <laughs> จะล่มไม่ล่ม ตอนนี้เราก็มาดินเนอร์นะครับ สั่งอะไรอ่ะ สั่งอาหารจากในนี้ อันนี้บรรยากาศตอน กี่โมงวะ 6:30 น นี่นะครับผัดไทยกุ้งลายเสือซึ่งเราไม่เคยกินผัดไทยเลยนะครับตอนนี้ คุณก็สั่งมาอยากกินผัดไทยงงมาก นี่นะครับเป็น pork chop นะครับ อันนี้ของเอื้อซอสไวน์แดงเหรอ ของเอ็มเป็น
อะไรของเอ็มซอสไวน์แดง
อันนี้ของเอื้ออะไรก็ไม่รู้ อันนี้
ของเอื้อเป็น พริกไทย
กิน อันนี้หลังจากเราไปดินเนอร์กันมานะครับ นี่ อันนี้คือเขาทางโรงแรมจัดมาให้นะครับขอบคุณมากนะครับ นี่ดูแลดีมากแล้วนี่เขาก็มีอีกขวดหนึ่งให้เหรอ
น่าจะมีไว้อยู่แล้ว
ไม่ใช่ แล้วข้างนอกก็นี่นะครับเราเตรียมแบบว่า สร้างแบบบรรยากาศให้เราได้แบบหวานชื่นนะครับนี่ สร้างบรรยากาศให้เราหวานชื่น เราไวน์มาอีก2 ขวดครับทุกคน นี่ดูนี่บรรยากาศในห้องนะครับ ดีมากเราจะเล่นน้ำไปด้วยนะครับแล้วก็ดื่มไวน์ไปด้วย นะครับแล้วก็นี่ ชมเสียงทะเลไปด้วยแบบบรรยากาศดีๆนะครับ และนี่ก็คือบรรยากาศตอนเช้านะครับ ของวันใหม่ของเรานะครับตอนนี้เป็นเวลา 6:30 นนะครับ ไปดูบรรยากาศข้างนอกกันครับ บรรยากาศยามเช้าครับ นี่นะครับตอนนี้เราก็ ลงมาเล่นน้ำคนเดียวนะครับนี่เพราะว่าเอ็มยังไม่ตื่นนะครับเราต้องใช้ชีวิตให้คุ้มนะครับทุกคนเวลามาเที่ยวอย่างนี้ เล่นน้ำให้คุ้มนะครับ ทางโรงแรมจะเอา อาหารเช้ามาให้เขาเรียกถาดอะไรอะที่ถ่ายในน้ำอะนะครับ มาให้เรานะครับเดี๋ยวรอดูได้เลย เดี๋ยวเสร็จจากการกินตรงนี้นะครับเบรคฟาสต์ตอนเช้าแล้วก็จะไปเล่นอะไรต่อนะ เรือคายักเราจะพายเรือคายักในทะเลกันนะครับ ตอนนี้เราก็ออกมาพายเรือคายักกันนะครับทริปนี้คือกิจกรรมแน่นๆเลย อันนี้คืออะไรอันนี้ของเราปะ
ใช่ครับ paddle board กับคายักเลยครับ
เอาแหละ
ด้านล่างเป็น
ตอนนี้เราก็มากินข้าวนะครับ ที่ร้านปูเป็นนะครับ นี่คนเยอะมาก นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราสั่งอาหารอะไรกันบ้างนะครับ นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับทริปไปทะเลของเราสองคนนะครับ ก็มีความสุขมากนะครับ <laughs> เป็นไง ไปเที่ยวอีกไหมวันหลัง
ไป
เดี๋ยวเจอกันทริปหน้าๆของเรานะครับ การเที่ยวครั้งนี้ก็เป็นการเที่ยวแบบเกือบ9 ปีได้นะครับ ที่เราไปเที่ยวกัน2คนนะครับ ใครอยากเห็นคลิปหวานๆแบบนี้อีกนะครับ ก็รอติดตามได้เลยนะครับ ไม่รู้ว่าอ้าว ง่วงแล้วไปแล้วบ๊ายบายครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม